สวัสดีครับ อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ เมื่อวานนี้มีลูกค้าเอามาส่ง ผมคิดว่าไม่ครบนะครับ ก็คือไม่ครบแบบนี้ ก็คือขายได้ราคาไม่เต็มนะครับ ขาดตัวนี้ คือผมไปซื้อ ผมก็ต้องหา มาใส่ครับ อันนี้เป็นรถ ยามาฮ่าครับ X1 เก่าแล้วครับ นานหลายปีแล้วรถสภาพนี้ แล้ว นี่ครับ นี่ก็เป็น ครับอะไรพัดลม แต่นี้น่าจะเป็นพัดลมนะครับลูกค้ามาส่งเมื่อวานนี้ แล้วก็โทรทัศน์ก็มี1 2 3 4เครื่อง โทรทัศน์4เครื่อง นี่ครับ แล้วก็ เหล็ก นี่ครับเหล็ก นี่ครับ ตู้เย็นเล็กนะครับไม่มีอะไรตู้เย็นเล็ก ที่ขายได้ก็มีแต่คอม หนักครับรถรุ่นนี้ ถ้าใครแกะ ขายเป็นเศษเหล็กนี่หนักสุดยอด X1 คือวิธีตัดนะครับ แกะพลาสติกออกให้หมด แกะเป่าเลยตัด นะครับ ตัดนี่เลยครับตัดเรียกชิ้นส่วนแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กที่หนาครับไม่ค่อยตัดไม่ค่อยขาด วิธีตัดก็คือตัดนี่ตัดโครงตัดนี่ เอาพลาสติกออกให้หมด เอาแกะตัดแยกชิ้นส่วนขายเลยแต่ถ้า ได้ขายอันนี้ได้ครับนี่อาร์มจะมาเขาไปทำรถซาเล้งมาใส่พวง สุดผมก็หาอะไรมาใส่ ส่ง ยกคันจะดีกว่านะครับเพราะว่าผมแกะแต่พวกตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ ถ้าหลายๆเครื่องก็แกะไม่ไหวที่ผมว่านะครับ ถ้ามีครบนี่ซ่อมได้มันไม่ครบ นี่ครับ รถรุ่นนี้แรง ดีหน้า สภาพดีๆก็มีราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่อะไรก็ไม่มีครับ วาล์วอะไรก็ไม่มีหาย ก็ คาบูก็ยังมีอยู่ เพราะว่าหลักๆให้ตัวนี้ครบนะ ที่ผมไปส่งของคาบู ก็หลายๆอย่างครับยางไม่มีไม่เป็นไรพลาสติกแข็งไม่ แต่จริงก็ครบต้องมีกาบมันเถอะ ว่าคนเขาซื้อไปขายก็เผื่อขายพลาสติกแข็งมันครับเผื่อกาบ เอาไปขายเป็นรถมือสองมือสาม ที่จริงก็ต้องมีกาบได้ขาย ตัวนี้เพิ่มกำไรขึ้นมานิดนึงก็ยังดีนะครับ แต่ที่มันไม่มีมันไม่ครบไม่รู้จะให้เขาไปขายเอาอะไรนะ จริงต้องครบ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับสวัสดีครับ